Do you want to know?
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและ FC ทั่วโลก วันนี้ท่านทนายสมเกียรติแจ้ง2ข้อหาให้กับใครก็ไม่รู้นะคะ ก็ไปฟังกันเลยนะคะ ในคลิปของท่านทนายสมเกียรติว่าแจ้งข้อหาใครนะ แต่ที่แน่ๆ งานนี้ก็ไปสู้กันในชั้นศาลก็แล้วกันนะคะ ท่านทนายสมเกียรติบอกว่ามีแจ้งเพิ่มอีกนะคะ ไม่จบแค่นี้ ในเมื่อท้ามาก็จัดให้ ก็อยากให้รู้ว่าความถูกต้องเป็นยังไงนะคะ ที่แกล้งไม่ต้องการที่จะมีเรื่องกับใคร แต่ต้องการให้เรื่องมันจบ และต้องการให้รู้ว่าอะไรควรทำและไม่ควรทำอะไรผิดอะไรถูก ไปฟังท่านทนายสมเกียรติพูดเลยค่ะ
ลงหน่อยนะอ่ะ หลายท่านก็คงจะได้เห็นการลง Facebook ของผมเกี่ยวกับเรื่องของการไปแจ้งความ ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับที่สภ.กกตูม นะครับก็หลายๆท่านก็คงจะเดา นะครับหลายๆท่านคงจะเดาเอาว่าเอ๊ะมันเกิดการแจ้งความใครเนาะ หรือเป็นการแจ้งความเรื่องอะไร นะครับแจ้งความใครก็คงไม่ต้องพูดนะครับ นะผมคงไม่พูด แต่ก็เป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทนะครับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแล้วก็เป็นเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็มีการแยกการกระทำความผิดออกเป็นสองกรรมต่างกรรมต่างวาระ นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวไงก็รอดูทางตำรวจ ว่าจะดำเนินการเป็นยังไง แล้วก็วันนี้ก็ได้รับ ข่าวสารว่าคนที่ผมไปแจ้งความมาเนี่ยก็ โอ้ชีวิตก็ไม่ได้อยู่เป็นสุขเท่าไหร่นะครับชีวิตก็ไม่ได้อยู่เป็นสุขเท่าไหร่ ก็น่าเห็นใจอยู่ นะครับ เมื่อเช้า นะครับก็ไปปล่อยปลาตามคำแนะนำ ของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่บอกว่าไปปล่อยปลาซะบ้างนะทนาย นะครับผมก็เลยไปซื้อปลา นะครับไปซื้อปลามา6 กิโล นะครับเป็นปลาดุกก็เลยปล่อยลงไปในอ่างเก็บน้ำ เมื่อเช้าก็คงจะมีคนได้เห็น นะครับมีคนได้เห็นภาพการปล่อยปลาของผมนะฮะ ก็ทำบุญครับนะครับเข้าใจอยู่บางทีการทำบุญบางทีบางคนบอกเอ้ยเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอเชื่อครับ นะครับเชื่อครับทำแล้วสบายใจก็ทำครับ นะครับแล้วก็ได้ยินข่าวว่าที่บ้านกกอก นะครับมีเจ้าของบริษัท ชามาดี้พีชนะครับเขาก็มีทนายความมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องที่มีการร้องเรียนนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับต่างคนต่างทำหน้าที่กันไป นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งฮะ เรื่องของ การดำเนินการนะครับการดำเนินการ ทุกท่านไม่ต้องห่วงครับ อ๋อทนายตั้มขึ้นไลฟ์เหมือนกันนะฮะใครสะดวกทางไหนก็ทางนั้นครับไม่เป็นไร ใครสะดวกทางไหนก็ทางนั้นครับ นะฮะ แล้วก็ การแจ้งความดำเนินคดีในวันนี้ นะครับเนื่องจากที่ผมเนี่ยรออะไรหลายๆอย่างนะครับ จนกระทั่งวันนี้เป็นวันที่เห็นควรเป็นวันที่เหมาะสม ในการเข้าแจ้งความแล้ว และอาทิตย์หน้าก็จะมีการทยอยแจ้งความเพิ่มอีกเนื่องจากวันนี้เวลามันน้อยได้แค่2กระทง นะครับก็อาจจะมีการแจ้งความเพิ่มขึ้นอีก และบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย นะครับวันนี้ทางลุงพลเองก็ได้มอบหมายนะครับมอบอำนาจให้ผมได้ดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษไป มันมีข้อมูลข่าวสารอันหนึ่งครับที่มันออกมาได้ยังไงผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ ทำไมมันมีการพูดว่าทนายสมเกียรติ บอกกับน้องคนนั้นว่าถ้าหากจะ มาขอโทษจะต้องมีการเตรียมพานดอกไม้อะไรมาขอขมา อันนี้บอกตรงๆนะฮะไม่เคยพูดครับ ผมไม่รู้ว่าประโยคนี้มันมาจากไหนนะฮะ นะครับประโยคนี้มาจากไหนผมไม่รู้ครับแล้วก็ คงจะเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่า นะครับผมมีแต่พูดทำนองว่าถ้าหากเราทำอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ไปแก้ไขสิ่งที่บกพร่อง นะครับไม่เคยบอกว่าให้ต้องเอาพานดอกไม้อะไรมากราบขอขมาอะไรผมไม่เคย แล้วก็ผมเห็นว่าไม่จำเป็นฮะ จริงๆไม่จำเป็นครับแล้วก็การต่อล้อต่อเถียงกันเนี่ย นอกพื้นที่นอกกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันควรจะจบได้แล้ว นะครับผมก็เลยตัดสินใจที่เข้าแจ้งความดำเนินคดี นะครับไปตามกฎหมายเลยแล้วก็ไปว่ากันตรงนั้น มีอะไรก็ไปดีเบตกันตรงนั้นเลย นะครับ นะฮะแล้วก็ ผมเห็นว่านะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนี้มันสร้างความขัดแย้ง นะครับมันสร้างความขัดแย้งนะฮะ แล้วก็ มันสร้างความขัดแย้งนะครับ แล้วก็ความแตกแยกของคนออกเป็นสองคนสองกลุ่ม นะครับผมไม่ค่อยเห็นด้วยครับแล้วก็ไม่รู้ว่าอย่างไรนะฮะแต่ก็มีเสียง ที่ยังพูดถึงกรณีนี้อยู่ในเรื่องของสายสัมพันธ์นะครับ มีหลายๆคนก็ยังพูดอยู่ในเฟซของผมในเพจของผมว่า ประโยคที่มีคนพูดว่ามีความสัมพันธ์ที่ ไม่อาจเปิดเผยได้ในลักษณะทำนองแบบนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นการสมควรหรือไม่นะครับนะฮะ เริ่มแล้วฮะเริ่มมีการยิงสัญญาณรบกวนแล้วฮะ นะครับเริ่มแล้วครับเริ่มมีการยิงสัญญาณรบกวน เนาะมากันใหม่ครับมากันใหม่ครับพี่น้อง สัญญาณเน็ตหรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับอาจจะมีคนยิงหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ว่าน่าจะเป็นสัญญาณเน็ตเป็นหลักนะฮะ อัดคลิปเลยค่ะไม่ต้องไลฟ์ใช่ครับใช่ครับผมก็เห็นด้วย แล้วก็ถ้ามันหลุดจริงๆก็อาจจะไปตามดูกันในเฟซแล้วกันนะฮะถ้ามันหลุดกัน แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรครับวันนี้แค่รายงานข่าวให้ท่านฟังสั้นๆนะครับให้ท่านฟังสั้นๆแล้วก็ คดี ที่เกิดขึ้นนะครับก็จะต้องเดินไปนะครับให้ถึงที่สุด นะครับเดินไปให้ถึงที่สุด สุดแล้วแต่ผู้เสียหายหรือเจ้าทุกข์ นะฮะ แล้วก็มีคนบอกโดนยิงแล้วค่ะท่าน นะครับโดนยิงค่ะท่านโดนยิงอ๋อเห็นไหมผมก็ว่าอยู่นะ ผมก็ว่าอยู่นะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับพยายามจับความกันแล้วกัน ว่าจะไปหาโทรศัพท์ก็ไปหายังไม่ทันสักที นะเร็วมากๆเลยฮะอ่านไม่ทันแน่นอนครับอ๋อครับผมนะฮะ นะครับวันนี้ก็ เห็น มีการไปแถลงข่าวของทาง ชามาดี้พีชนะครับซึ่งเขาก็โอเคนะ เขาก็มีทีมงานทนายความที่เก่งนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้เดินทางไปกกอกเดิมทีว่าจะไป นะครับเดิมทีว่าจะไปแต่พอเห็นว่ามีการแถลงข่าวของชาเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาตรงนั้นนะฮะเพราะว่า เหมือนกับเราเป็นส่วนเกินนะครับว่าเราไม่ได้เป็นทนายของบริษัท นะครับวันนี้มีข่าววงในมาจาก FC มาจากสมาชิก นะครับส่งเรื่องราวต่างๆของน้องคนนั้นมา ผมอ่านดูแล้วผมก็ใจหายใจหายอ่านดูแล้วโอ้ยอะไรจะขนาดนี้เหรอจริงเหรอ นะครับแล้วก็อ่านดูแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ชีวิตมันก็ไม่น่าจะมีความสุขเท่าไหร่นะ ครับไม่น่าจะมีความสุขเท่าไหร่นะฮะ นะครับแล้ว ก็น่าจะปล่อยวางครับผมคิดว่าน้องคนนั้นน่าจะปล่อยวางได้แล้วแล้วก็จะยังดันต่อไป ผมคิดว่ามันไม่น่าจะ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรให้มันเดินไปเนี่ยมันจะแก้ไม่ทันครับมันจะถลำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีคดีที่จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับจะมีคดีที่ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับผมเองก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับไม่อยากจะมีปัญหากับใครหรอกครับทีนี้ นะครับแต่ถ้าหากผู้เสียหายเขาประสงค์ที่จะดำเนินคดีผมก็ทำตามหน้าที่ไป นะครับอ๋อมีพี่บางคนบอกเขาทำตัวเอง นะครับเขาทำตัวเองแล้วก็เขาโดนจ้างมาหรือเปล่าครับอันนี้ไม่รู้จริงๆครับ นะครับอันนี้ไม่รู้จริงๆครับ โทรศัพท์สองเครื่องดูทนายตั้มทนายสมเกียรติ <laughs> แบ่งแยกประสาทได้นะฮะ แบ่งแยกประสาทได้หรือเปล่าครับ นะ นางไปกรมศิลป์อีกแล้วค่ะโอ้ยไปเถอะครับ เอากรมศาสนาด้วยก็ได้ครับ นะครับการประดิษฐานพระพุทธชินราชนะครับ เราไม่ได้ฆ่าคนตายนะครับ ผมก็บอกแล้วว่าระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการเองไม่ได้มีการกำหนดบทลงโทษไว้ นะครับระเบียบของกรมกระทรวงศึกษาธิการเพียงแต่ อาจจะมีหนังสือแจ้งนะครับ มีหนังสือแจ้งให้ปฏิบัติให้มันเหมาะสมก็แค่นั้น นะครับ ท่านแนะสั่งรูทีน2กล่องไปทานแล้วบอกตามืดมนอุ้ย ไอ้รูทีนเดี๋ยว พูดถึงรูทีนก็ได้มานะครับ ผมอาจจะมีโอกาสนะครับในการเข้าไปทำหน้าที่ เป็นทนายความนะครับให้กับทางรูทีนเขานะครับแต่รอการประสานงานอยู่นะฮะ รอการประสานงานอยู่นะครับ แล้วก็ ถ้าเดี๋ยวมันแน่ชัดอย่างไรแล้วผมก็จะมาทำหน้าที่ของ ตัวแทนของบริษัทก็แล้วกันตอนนี้ได้แค่พูดว่าอาจจะนะครับขออนุญาตได้รับใบมอบอำนาจหรือการแต่งตั้งให้เป็นทางการก่อนครับแล้วผมถึงจะมาพูด นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะวันนี้ข่าวสารก็คือข่าวเด็ดเลย นะครับ ข่าวเด็ดก็คือเมื่อเช้านี้ไปแจ้งความดำเนินคดีแจ้งความร้องทุกข์จริงๆครับ นะครับมีผู้สื่อข่าวโทรศัพท์มาสอบถามผมก็ให้ข่าวไป เท่าที่ผมจะให้ได้นะครับและ ผมก็พร้อมที่จะต่อสู้คดี ในชั้นศาลนะครับแทนลูกความผม นะฮะแล้วก็ไปพิสูจน์กันตรงนั้น นะครับไปพิสูจน์กันตรงนั้นไม่ต้องมาดีเบตกันนอกศาลมันรู้สึกมันจะเลอะเทอะกันไปใหญ่แล้ว นะฮะ ผมว่าให้กระบวนการยุติธรรมเป็นเครื่อง ชี้เป็นเครื่องตัดสินจะดีที่สุด ในกระบวนการยุติธรรมจะมีตาชั่งครับก็คือชั่งใครผิดใครถูก ให้ศาลเป็นผู้ตัดสินเลยดีกว่า นะครับแล้วก็ ต้องเดินทางมาที่จังหวัดมุกดาหารแหละครับคนที่ได้รับหมายเรียกนะครับ นะฮะ ก็ มาเลยครับ นะฮะท่านใดที่ คิดว่าตนเองเสียสิทธิ์อย่างไรก็ไปดำเนินการเอา นะครับ พวกยิงสัญญาณเป็นพวกรับความจริงไม่ได้ <laughs> มันห้ามไม่ได้นะผมจะบอกให้ก่อนมันห้ามใครไม่ได้จริงๆครับ แล้วก็สู้กันเลยครับสู้กันในคดีนะครับไม่ได้ไปสู้กันนอกคดี สู้กันด้วยความจริงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาดูนะฮะโอ้โหวิ่งเร็วมาก นะครับ อาทิตย์หน้าจะมีอีกครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีทยอยมาอีกหลังจากที่ผมได้ดูเอกสารเพิ่มเติมจาก ทาง FC ได้ส่งมาว่าถ้าหากมีการออกทีวีอีก นะครับถ้ามีการออกทีวีอีกนะครับแล้วก็ มีการพูดจาในลักษณะที่เป็นการหมิ่นประมาทหรือบิดเบือน นะครับก็จะมีการดำเนินการต่อไป ออก1ครั้งก็1กระทงออก2ครั้งก็2กระทงออก3ครั้งก็3กระทงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นฝากเตือนครับว่าเวลาจะพูดอะไรก็ต้องระวังด้วยอย่าละเมิดสิทธิของบุคคลอื่น นะครับ วันนี้คุณได้ยินข่าวลุงพลไหมฮะ วันนี้ได้ยินข่าวว่าลุงพลได้รับผลตอบแทนค่าตอบแทน จากบริษัทชามาที่พีทโอ้โหหลัก6หลักเลยนะฮะ ก็นี่ฮะคือรายได้ส่วนหนึ่งของเขา นะครับเป็นรายได้ส่วนหนึ่งของเขา นะครับ คือยังไงฮะบางคนบอกเอ๊ะลุงพลเอาเงินมาจากไหน นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากการขายชาเนี่ยแหละครับเป็นพรีเซนเตอร์เป็นอะไรตรงนี้เท่าที่ผมเห็นนะ เท่าที่ผมเห็นนะครับเพราะฉะนั้น ท่านใดก็ตามที่จะกล่าวหา ต้อง กล่าวหาโดยมีพื้นฐานด้วยนะครับมีข้อเท็จจริงมีหลักฐานด้วย นะครับถ้ากล่าวหาลอยๆมีการใส่ความเช่น ไปเลี่ยราย นะครับผิดพรบเลี่ยราย 2,400 กว่า มาอย่างไงเลี่ยราย นะฮะ แล้วก็ วันที่ผมเดินทางไปที่สภ.กกตูม นะครับแล้วผมก็พูดเล่นๆว่าแหมอุตส่าห์หลบนักข่าวแล้วยังจะเห็นอีกนะฮะ สาเหตุที่หลบนักข่าวนี่ไม่ใช่เพราะกลัวความจริงนะฮะ สาเหตุที่หลบนักข่าวเพราะบางทีมันขี้เกียจจะไปตอบคำถามครับ นะครับขี้เกียจตอบคำถาม